ด่วน พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน จ่าย ห้าพัน สองกลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่ ผู้ที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ แล้ว ผ่านเลย สองแสน ราย โดยที่ไม่ต้องลงพื้นที่ สาเหตุที่ สองแสน รายนี้ไม่ต้องลงพื้นที่เพราะ ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์แล้วข้อมูลชัด โฆษก กระทรวงการคลัง กล่าว กลุ่มที่หนึ่งที่จะได้ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ก็คือลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ ผ่าน โดยไม่ต้องตรวจถึงพื้นที่ สองแสน คนนะครับ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง ผู้ที่ นำส่งข้อมูลเพิ่มเติม แล้วผ่าน มีอยู่ ห้าแสน ราย รวมพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ เมษายนจ่ายสองกลุ่มใหญ่นี้ เจ็ดแสน ราย ต่อไปเคลียร์ปัญหาข้องใจมีผู้คอมเมนต์มาทางช่องเราว่า มันจะบ้าอะไรกันนักกันหนา เดี๋ยวลงพื้นที่ เดี๋ยวไม่ลงพื้นที่ตรวจผู้ทบทวนสิทธิ์นี่ มันยังไงกันแน่ ตอบทุกข้อข้องใจครับ สำหรับ สองแสน รายที่จะจ่ายในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ฟังข่าวมาแล้วก็เล่าต่อนะครับ ไม่ได้ตอบเอง แต่ว่าออกความเห็นไปด้วยกัน แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ กลุ่มที่สามารถผ่านได้เลยก็มี สองแสน รายที่จะจ่ายพรุ่งนี้แหละครับ สาเหตุที่เขาไม่ลงตรวจพื้นที่เพราะ เขาบอกว่าข้อมูลชัดเจนมาก ลง ทะเบียนทบทวนสิทธิ์ไปแล้วชัดเจนให้เลย แต่ที่เหลือ ที่เหลือต้องลงนะครับ ต้องลง ลงพื้นที่ไปตรวจ ใครที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์แล้ว ไม่ใช่กลุ่มที่ได้เงินพรุ่งนี้ รออยู่บ้านเลยครับ เขาจะไปตรวจถึงบ้านแน่นอน เตรียมหลักฐานไว้ สองสาม อย่างตามที่เคยขึ้นคลิปให้ชมครับ ก็คือรูปถ่ายตัวเอง รูปถ่ายตัวเองคู่กับบัตรประชาชน รูปบัตรประชาชน รูปทำงาน ถ้าละเป็นร้านค้าขายของก็ถ่ายรูปหน้าร้าน ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวก็ถ่ายก๋วยเตี๋ยว ร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็ว่ากันไป ถ้าทำงานรับจ้างก็ถ่ายรูปรับจ้างลองดู เก็บไว้ เสร็จแล้ว ถ้าเกี่ยวกับอาชีพอื่นๆทั่วไปก็ต้องให้มีหลักฐานที่เกี่ยวข้องครับ หลักฐานการจ่ายเงินรับเงินจากการรับจ้างว่ากันไปนะครับ เขาลงตรวจถึงพื้นที่ และล่าสุดวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ มีหนังสือด่วนที่สุดจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ ให้ความร่วมมือกับกระทรวงการคลังนะครับ จะลงพื้นที่นะครับ มีการ ตั้งทีมพิทักษ์สิทธิ์ คนที่จะไปตรวจท่านถึงบ้านเขาเรียกว่าทีมพิทักษ์สิทธิ์ ถ้าไปพบตัวท่านแล้ว ท่าน ยืนยันตัวตนว่าท่านมีตัวตนจริง ประกอบอาชีพจริง และก็ได้รับผลกระทบจากโควิดจริง รายงานกระทรวงการคลังว่าผ่าน ถ้าไปตรวจสอบแล้วมันไม่มีข้อมูลว่าไม่ได้รับผลกระทบ หรือไม่มีข้อมูลว่าได้ทำงานจริงๆกดรายงานกระทรวงการคลังว่าไม่ผ่าน เตรียมรอครับ เดี๋ยวดูหนังสือรายละเอียดว่าเป็นยังไงครับสักเล็กน้อยที่เหลือ ท่าน คลิกอ่านที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ แต่ตอนนี้จะให้ดูหน้าตาหนังสือที่เขาตั้งทีมพิทักษ์สิทธิ์สักหน่อยนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับ ไม่ใช่ ยี่สิบสาม ขอโทษ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับมทศูนย์สามศูนย์ห้าจุดหนึ่งทับวสองสามหกหกนะครับ เรื่องสนับสนุนการตรวจสอบผู้ทบทวนสิทธิ์นะครับมาตรการชดเชยรายได้นะครับอ่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการทุกจังหวัดนะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการหลักเกณฑ์คัดกรองผู้มีสิทธิ์ เกี่ยวกับส่งคำถามคำตอบมาตรการเยียวยา ห้าพัน มาให้ผู้ว่า แต่ละจังหวัดผู้ว่าแต่ละจังหวัดก็จะดำเนินการนะ ประสาน คณะกรรมการนะซึ่งมีคลังจังหวัดเป็นประธานนะครับ เพื่อวางแนวทางการปฏิบัติแล้วก็ผู้ว่าก็ต้องแจ้งอำเภอแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อเตรียมสนับสนุนการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอ คือก็จะต้องมีการแต่งตั้งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอจากนั้นก็ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับให้ สนับสนุนนะ อำนวยความสะดวกให้กับ ทีมพิทักษ์สิทธิ์ที่จะลงไปถึงผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็สามนะครับให้ ทางผู้ว่านะครับแจ้งเทศบาลนครเทศบาลเมืองในพื้นที่ เพื่อ แจ้งประธานกรรมการชุมชนและคณะกรรมการชุมชนเตรียมสนับสนุนการลงพื้นที่ของทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอซึ่งผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอจะเป็นบุคลากรในสังกัดกระทรวงการคลังนะครับในพื้นที่จังหวัดนั่นแหละครับและ กระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมด้วยนะครับก็จะไปดำเนินการกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ พูดง่ายๆว่า สื่อสารมายังผู้ว่าผู้ว่าสั่งการต่อนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านให้ชมหนังสือนี้ก็เพราะว่าท่านรอเลยเขาจะมีทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ นะระดับอำเภอลงไปเยี่ยมท่าน ถึงบ้านนะครับ นอกจากนั้นท่านก็ยังเปิดอ่านได้นะครับเราจะเอาไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับ เปิดเข้าไปอ่านดูครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็จะเปิดเข้าไปอ่านตัวนี้รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การผ่านไม่ผ่านนับตั้งแต่เริ่มลงทะเบียนจนถึงทบทวนสิทธิ์นั่นนะครับใครจะผ่านใครจะได้ไม่ได้เขามีรายละเอียดตามนี้นะครับ ถ้าดูรายละเอียดตามนี้จนครบถ้วน ได้ จะรู้สึกลึกซึ้งในรายละเอียดของโครงการนี้อย่างมากใครจะผ่านไม่ผ่านก็ว่ากันไปนะ มีรายละเอียดมากเหลือเกินนะครับดู ได้เลยเราจะแนบไว้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับและ และคอมเมนต์แรกหนึ่งลิงก์นะครับกดดูรายละเอียดพวกนี้ได้นะครับสำหรับพรุ่งนี้จ่ายสองกลุ่มใหญ่ๆ เจ็ดแสนรายผู้ทบทวนผู้ทบทวนสิทธิ์ผ่านโดยไม่ต้องลงพื้นที่ สองแสนรายแล้วก็ผู้นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมอีก ห้าแสนราย เจ็ดแสนรายนี้ขอให้เป็นท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ